คุณวิจิตรา วิจิตรา หนูปวดท้องจุกมา 3 วันแล้วจ้ะ อุ้ย จุกมา 3 วันแล้ว ว้าว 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 ปวดหายปวด เพราะว่าลดน้ำหนัก ข้าวเช้าคือไม่บริโภคข้าวเช้า เอ้ย ไม่ค่อยกินเลยเป็นลม ไม่ค่อยกินแล้วต้องทำไงคะ โอ้ย เพศแม่เนี่ย ต้องการจัง ไอ้ 40-50 กิโลกรัม ต้องการจัง โอ้ย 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 ระวังลมพัดแล้วก็ปลิวนะโยมเอ้ย นะครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ก็อยากสวยเนาะ <laughs> อยากให้มันเชฟเรียวๆ ใช่ไหมล่ะ น่องเรียวๆ นะ คอเรียวๆ แขนเรียวๆ นิ้วเรียวๆ ใช่ไหมเชียว จะเดินเหมือนหงส์ใช่ไหม ใช่ ลุงรู้ก็แล้วกันนะ acting พวกนี้ลุงรู้ก็แล้วกัน โอเคไหม เอาละ เมื่อเป็นเช่นนั้นถามว่าทำไง จึงจะไม่จุกไม่ปวดนะครับ ดื่มน้ำอย่างเดียว เปิด <laughs> ปึ๊บ กลืน สูดหายใจเข้าไป ตืด กลั้นนานๆ ก็คือต้องการให้ท้องมันทำงานครับท่านนะครับ เนี่ยปัญหาเรื่องท้องเป็นเรื่อง 80% ในเรื่องท้องให้รู้ไว้ สุขภาพร่างกายมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องท้องประมาณ 80% โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำทุกหยดเป็นยามันถึงได้มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลมากนะครับ นะ ปวดกดเข้าไป นะ จุกท้อง จุกท้อง จุกลิ้นปี่ก็กดเข้าไป แล้วก็ยืดตัว หายใจแบบโชก แบบโชกหรือว่าซูเปอร์ชาร์จ ที่จริงมันอยู่ในคลิปมันก็วิธี set zero ของร่างกาย เอาไปใช้ครับ คลิปเนี่ยนะ ลุงหงอกคิดก๊อกหนึ่ง มันขึ้นต้นมันก็เจอแล้วนะตรงนี้ เพราะว่าจะใส่ไฮไลท์เข้าไปให้ เพราะมันสำคัญนะครับ ไปตามมันก็ได้นะครับ หรือจะเอาตรงนี้เดี๋ยวนี้ อย่าลืมหายใจนะ ฟังเสียงลุงให้ดีนะครับ เอาแล้วต่อไปไม่ต้องไปตั้งใจล้มนะ หิวก็กิน ง่วงก็นอน ร้อนก็อาบน้ำ เอาพอเหมาะพอควรนะครับ กินทีละน้อยสิครับ อย่ากินมาก 2 ชั่วโมงกินจิ๊บหนึ่งสิครับ มันจะไปใส่ซอยเต็มร้อยไม่เอา กินทีละน้อยทีละน้อย เพื่อกินกันหิว โอเคไหมครับ